ที่
จิ้มลงไปแบบนี้ด้วยแล้วก็
quest มากมายมหาศาลของช่องเรานะครับผม อันนี้ก็เป็นแบบรวดเร็วทันใจไร้สารตะกั่วนะฮะ Verify กันไปเลยนะฮะสำหรับใครที่เอ่อ Verify ไปแล้วนะฮะก็ไม่ต้อง Verify ซ้ำซากนะครับผม Test on นะครับ Arbitrum Retweet Verify Verify ไว้ให้เรียบร้อย อันไหน Verify ได้ก็ Verify ไปนะครับผมเป็น Test on อันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น First come first serve นะครับผม Verify เสร็จก็ complete นะครับผม congratulations release นะครับ ก็รอนะฮะ ไม่มีอะไรมาก ตอนนี้เหลือ สามหมื่น สามหมื่นสอง นะครับผม เหลืออีกหมื่นนิดๆนะครับผม อย่าลืมไปทำกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมใส่รหัสก่อนแป๊บ โอเค อันนี้เป็น subscribe contribution นะครับผม contribute นะครับผมก็เอาไปหาอ่านกันได้นะฮะ ยังเหลือ โอ้ยังเหลืออยู่ ยังเหลือ ยังเหลือ คิดว่าจะไม่ทันแล้วนะฮะ เพราะจริงๆคิดว่าไม่ทันจริงกันแล้วนะฮะ มิ้นคนมิ้นไปแล้วหมื่นสี่อ่ะ โคตรโฉดอ่ะ มันเยอะมาก ก็รีบไปมิ้นกันนะครับผม มันมีหมื่นห้านะฮะ ทันไม่ทันไงก็ว่ากันไปนะครับผม แต่คิดว่าน่าจะทันกันอยู่นะครับ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเกินไปขนาดนั้น อย่าลืม subscribe เรียบร้อยนะครับผมโอเคเรียบร้อย ทันไม่ทันก็อย่าแบบซีเรียสนะฮะ แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งนะครับผม Decky Swap นะครับผมเป็น testnet นะครับผมเกี่ยวกับตัว base นะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่ไป visit นะฮะเข้า base view on base นะครับผม ซึ่งผมอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะฮะ ว่ากันไป รอเคลมแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น quest ง่ายๆนะครับผม คิดว่ามันง่ายพอสำหรับการทำนะครับ ฮะใช้ order address ด้วยเหรอ โอเค ใช้ order address ก็ใช้ order address มันพลาดตรงไหนเดี๋ยวนะ อืม อย่าลืมไปดูไกด์โลด้วยนะครับผม โอ้ต้องกดซ้ำอีก โอเคครับ นี่ก็เป็น like retweet นะครับ repost ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับใครที่อยากจะลุ้นรับนะครับของรางวัลนะครับผมก็ผมคิดว่าไม่ได้ยากเกินไปขนาดนั้นนะสำหรับการที่แบบจะไปทำนะครับผมมันมีขั้นตอนในการทำให้เราอยู่นะครับก็สามารถเข้าลิงก์ได้นะครับผมที่ลิงก์ของผมนะฮะข้อดีนะครับผมของการทำนะครับผมก็คือคุณจะได้สองต่อนะครับผมคือได้ลองไป testnet นะครับผมในตัวของ Base นะครับผมอ่าอ่าฮะเดี๋ยวนะขอ recheck แป๊บหนึ่งนะครับมีตัวไหนที่อันนี้อ่าใช่ แล้วก็มีโอกาสลุ้นรับในส่วนของ Wiki ด้วยนะครับผม Wiki Swap นะฮะจะมีส่วนนี้นะครับผมที่เราจะเริ่ม swap กันนะครับผมเนี่ยเข้าไป swap กันเลยนะครับคิดจริงๆเออจริงๆไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะเราจะมีเนี่ยตัวนี้นะครับผม track นะครับผมหลังจาก history เสร็จนะฮะแล้วก็เอามาใส่ submit ยู อาร์ แอล นะครับผม glory นู่นนี่นั่นนะฮะเรียบร้อยก็คิดว่าไม่มีอะไรยากขนาดนั้นนะแต่ทำให้ดูนะฮะกด connect ไปนะครับผมค่อนข้างง่ายนะผมว่าง่ายแหละง่ายโคตรๆเลยนะครับนะฮะเรามีเหรียญอยู่ในนั้นนะฮะเราเท่าไหร่เราก็ไปลอง swap ดูนะฮะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง swap ไปแล้วก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์อ่าพอเสร็จปุ๊บนะครับผมเราก็รอ pending แป๊บหนึ่งนะฮะคือในส่วนเนี่ยจะมี view transaction อ่ากดไปเลยปั้งเข้าไปกดมันก็จะมีขึ้นมาอย่างนี้นะฮะแล้วก็ก๊อปตัวนี้ลงนะครับผมแค่นั้นเองครับ เสร็จแล้ว แล้วก็ liquidity นะครับ add นะครับมันก็จะไม่มีอะไรยากขนาดนั้นนะ เพราะว่าจริงๆแล้วคนที่เคยทำอยู่ก็จะทราบดีนะครับผมวิธีการทำที่ค่อนข้างง่ายนะฮะสำหรับการทำนะครับ กด add นะครับผม liquidity ไปนะฮะและแน่นอนเรา max เข้าไปป้างเข้าไปแล้วก็ enable เลยนะครับผม ยู เอส ดี ซี นะฮะอันนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเป็นการฝึกไปในตัวนะครับ ในการที่จะลงนะฮะแล้วก็เป็นตัว test net ไปในตัวด้วยนะครับผมกดอีกรอบนะฮะอ๋อไม่ต้องกดอีกรอบแล้วด้วยวะก็คือ supply แล้ว confirm supply นะครับผม กด close นะครับผมแล้วก็จะมี pending รอแป๊บหนึ่งนะฮะ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็มานะ กดไปเลยครับ ทำเร็วเหมือนกันนะครับเนี่ย ยอมรับเลยว่าเร็วมาก ปึ๊บ แล้วก็ feedback ครับ อย่าลืมใส่ feedback เข้าไปด้วยนะครับ Philly So Personal Detail ใส่เข้าไปนะครับที่ Twitter นะครับผม Discord แล้วก็ อี อาร์ ซี นะครับ Product นะครับผมนู่นนี่นั่นก็ใส่เข้าไปให้เรียบร้อย แล้วก็นี่เอออย่าลืมนะครับ Support นะครับผมตัว ไฟล์นะที่เราต้องใส่นะครับผมก็ประมาณนี้ครับ ไม่คิดว่าไม่มีอะไรเยอะยากสำหรับการทำนะครับผมแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะทำกันได้นะฮะ แล้วก็เช็คนะครับผมมีเช็ค crack point ด้วยนะครับ crack point นี่ crack point เฮ้ยเดี๋ยวนะ secret อะไรวะ อืม มี secret ด้วยเหรอ อ๋อ เราใส่เองเหรอ อ๋อ ไม่ใช่นี่วะ backdrop back crack crack อืม เออเดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกัน อันนี้ผมไม่แน่ใจครับ โอเคครับ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยฮะ Freebase อ่า Glory Ethereum นะครับผมที่สามารถทำได้ ก็คิดว่า quest อื่นๆ ก็ไม่ได้มีอะไรยากขนาดนั้นเนาะ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะทำกันได้นะครับผม แล้วก็มี quest เชิญนะครับผม ซึ่งแน่นอนฮะก็เป็นคำเชิญจากผมนะครับผม ส่วนหนึ่ง ถามว่าและได้อะไรจากตัวนี้นะครับผม ก็มีโอกาสลุ้นรับ airdrop นะครับผม ประมาณนี้คร่าวๆเจอกันใหม่สวัสดีครับ